อย่าเล่นเบเบ ตอนตีสาม เพราะว่าเบเบ ที่มันหมุนไม่ได้หมุนเอง มีคนหมุนมัน เฮ้ย โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทุกคน ตอนนี้คือแบบมันดึกมากแล้ว แต่พี่หลงนอนไม่หลับเลยอ่ะ ตีอะไรแล้วเนี่ยโห ตีสองห้าสิบเจ็ดแล้วนะทุกคนจะตีสามอยู่แล้ว ตอนนี้เวลานี้คนอื่นเขาดู Netflix หรือทำอะไรกันวะ หรือว่านอนแล้ว แต่พี่อาหลงจะเล่นเบเบตอนตีสาม เรามันแบบนักฝึกเบเบดอยู่แล้วนะทุกคนเนาะเราก็ต้องฝึกเวลาไหนเราก็ต้องฝึกอะเนาะอ่ะไหนๆก็นอนไม่หลับแล้วเดี๋ยวเราเล่นเบเบดกันดีกว่านะทุกคน แต่เป็นเบเบดที่ไม่ธรรมดาเพราะเราจะเล่นตอนตีสามพี่หลงเคยเห็นในเน็ตเขาบอกไว้ว่ามันมีกฎอะไรนิดๆหน่อยๆเวลาเล่นตอนดึกๆตอนตีสามนี่แหละเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละตั้งสำนักเลยดีกว่า <laughs> นี่เอามาตั้งเล่นเลยโอ้ยอันนี้แหละเบเบดเราก็มีนี่ย่า นี่ไงเบเบดของพี่ฮะหลงโอ้โหโอ้ สี่ตัวแล้วนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเบเบดกันนะทุกคนก่อนอื่นเราขออ่านกฎกันเลยดีกว่าว่ายังไงบ้างนี่ไงเจอแล้วห้ากฎ ของการเล่นเบเบดเชื่อได้ไหมเนี่ย หนึ่งห้ามหมุนเบเบดคนเดียวตอนตีสามถ้ามีเบเบดอีกลูกลงมาเล่นด้วยให้รีบหยุดเล่นทันทีแค่ข้อแรกก็ไม่น่าเชื่อใครจะมาเล่นเบเบดสองลูกกันสองถ้าเบเบดหมุนเกินสามนาทีโดยไม่หยุดแสดงว่ามันเล่นอยู่ด้วย อย่างมากก็หนึ่งนาทีหยุดแล้วมั้งข้อสามห้ามพูดคำว่าเบเบดสามครั้งติดกันตอนตีสามเพราะมันจะตอบกลับมา ไร้สาระมากข้อสี่ถ้าได้ยินเสียงเคาะประตูในระหว่างเล่นอย่าเปิดเด็ดขาดข้อห้าถ้าเบเบดของคุณแตกออกเองโดยไม่มีใครแตะแสดงว่าคุณกำลังแพ้ใครบางคนที่มองไม่เห็นทุกคนคิดว่าจะเป็นจริงปะ ตอนนี้ตีสามแล้ว ดูดิ ไร้สาระเล่นเบเบดฝึกกันดีกว่าพี่หลงจะต้องเป็นเบเบด master ได้ เขาเรียกแบบนี้ไหมนะนะมาเล่นกันดีกว่า อ่าเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยนะทุกคนทำพิธีเรียกเบเบกันสักหน่อยกดไลค์ในสาระว่ะอ่ะเบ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  เบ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  ว้ายเฮ้ยโอ้มันเลยกึ๋ยมันเลยกึ๋ยเบเบโอ้มันเลยกึ๋ยมันเลยกึ๋ย เปี้ยง มันเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นี่ตัวนี้ละโคตรเท่เลยทุกคน เจ็บเจ็บเจ็บไหนลองชูแบบนี้ดูเด้ เอาเป็นว่าตะกี้ไม่นับนะทุกคนตะกี้ไม่นับการซ้อมเป็นเบดเดอร์มันต้องไม่ใช่อย่างนี้นี่มันจะปะจ้ามันต้องชูดแบบนี้เอ๊ะแต่น้องๆเคยบอกว่าชูดเอียงมันจะดีโอ้ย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 ลืมเอาดิออกโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย เจ็บอ่ะ เฮ้ย คงไม่มีอะไรติดไปนะต่ออะไรดีกว่าเล่นตัวอื่นมั่ง เอาละรอบนี้ตัวนี้ดีกว่า ใครส่งอะไรมาตอนนี้ ทุกคน มีคนอยู่ๆก็ส่งมาใครก็ไม่รู้ส่งมาใน TikTok พี่หลงว่าอย่าเล่นเบเบตอนตีสามเพราะเดี๋ยวมันจะมีวิญญาณมาเล่นด้วย ไร้สาระพี่หงจะเล่นไร้ไร้สาระจะเล่นกลัวแพ้มากกว่ามันถึงเวลาฝึกมันก็ต้องฝึกแค่มาชูดหนึ่งสองตก ทำไมตกอะปกติก็ไม่ตกนะโอเคหนึ่งสองสามชูดอืมตัวอะไรอีกอะ หรือเราต้องฝึกข้อมืออีกนะ อาจจะต้องฝึกข้อมือในการชูด เริ่มเบื่อเบื่อทุกคนเรามาลองแหกกฎกันดูไหม <laughs> กฎอะไรไร้สาระกฎแรกว่าไงแล้วนะเดี๋ยวอ่านกันอ่าห้ามหมุนเบเบดคนเดียวตอนกลางคืนตอนตีสามมาดิกลัวที่ไหนเอาตัวนี้เลยที่เพิ่งซื้อใหม่นี่โกเลมล็อกหมุนเลยตอนตีสาม ฮึ ว้าว ล่าที่สองล่ะถ้ามันหมุนเกินสามนาทีโดยไม่หยุดหมุนแสดงว่ามีคนมาเล่นมันอยู่ <laughs> ไร้สาระจับเวลาแล้วเนี่ย โหทุกคนทุกคนคิดว่ามันจะหมุนถึงสามนาทีปะอ่ะดูดูดู ไอ้มันจับเวลากัน จะถึงสามนาทีไหมนะ เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่ามันจะมีคนมาเล่นด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมุนไม่หยุดเลยเว้ย เนี่ย หรือมันจะถึงจริงวะเนี่ยทุกคนแต่ธรรมดาเหรอเบเบดคนเทพมันก็ต้องถึงอยู่แล้วเนาะ ถึงจริงวะเนี่ย ถ้าถึงจริงเอาไปแข่งให้ชนะเลยนะ ยังหมุนอยู่เลย <laughs> เฮ้ยทุกคนสามนาทีแล้วว่ะเฮ้ยเป็นไปได้อ่ะ นี่นี่ยังหมุนอยู่เลยนี่พี่หลงหยิบเองก็เนี่ยมันยังหมุนอยู่เลย ไร้สาระของมันดีแหละมันเลยหมุนนานเนี่ยตัวเนี้ยหมุนนานแท้ข้อที่สามห้ามพูดว่าเบเบสามครั้งติดกัน เชื่อเหรอเบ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 อ่ะสี่เลยอ่ะเบเบห้าเลยอ่ะเบเบหกเลยอ่ะเบเบเจ็ด เบเบ ไม่มีทางเป็นจริงหรอกนะข้อที่สี่อะไรอ่ะถ้าได้ยินเสียงก็ไปตื่นระวังเล่นอย่าไปเด็ดขาดแน่ แน่ เงียบกิ๊บ อืมแล้วก็ถ้าเบเบของคุณแตกออกเองโดยไม่มีใครแสดงว่าคุณกำลังเพ่ใครบางคน โอ้ยไร้สาระโอ้ยพี่หลงว่าอย่าไปเชื่ออะไรมากทุกคนกดกดอะไรแบบในเน็ตในเน็ตเลย มันไร้สาระนะทุกคนเพราะงั้นโอ้ย เวลาที่อะไรนะโว้ ตีสามกว่าแล้วทุกคนตีสามจะตีสี่แล้ว มันคนนอนแล้วเนาะ ให้พี่หลงจะเล่นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่หลงจะไปนอนแล้วนะทุกคน มา คราวนี้แหละเต็มสูบ ที่ชื่อ one go shoot เอาไงทุกคนอ่า ดูแล้วคนดูดูดู ดูไว้ดูไว้หนูหมุนนานโคตรเลยดูดิ โหหมุนโคตรนาน เฮ้ย พี่เห็นมาไงอะทุกคน ทุกคน ทุกคนพี่หลงอยู่คนเดียว ทุกคนพี่เห็น ทุกคนพี่หลงอยู่คนเดียว เชี่ย เชี่ย เบเบดมาไงวะทุกคน เชี่ยเบเบดมาไงวะทุกคน โอ้ย พี่หลงอยู่คนเดียว มาไงวะ ใครเป็นคนชูดอ่ะ ไม่มีนะทุกคน พี่หลงอยู่คนเดียวจริงๆนะด้วยทุกคน เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่หลงแพนให้ดูเลย ไม่ไม่มีใครจริงๆเนี่ยดูดิไม่มีเลย อ่ะทุกคนไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวพี่หงอันนั้นให้ดูเนี่ย ไม่มี คือไม่มีใครเลยเว้ย เชื่อเป็นไปได้ไงวะ กฎในนั้นเป็นจริงเหรอวะเนี่ย เชี่ย จริงวะเนี่ย ลองอีกลอง เอาตัวที่มันอยู่ๆโดดมาเองนี่แหละ ตัวนี้ก็ตัวของพี่หลงนะใครไม่เอามาเล่น เดี๋ยวลองดูอีกรอบ ชี้ตกตกตก อ่ะ โอเคโอเคหนึ่งสองสาม เฮ้ย ดูก่อนไปดูก่อน ไม่เห็นมีใครเลยทุกคน เฮ้ย มันคออยู่เลย ใครคะ เชี่ยแล้วหรือว่ากฎจะเป็นจริงวะ ใครวะทุกคน ใครวะ ใครคะ
ทำอะไรพี่ เสียงดังมากเลยเนี่ย
เอ่อ เล่นเบเบดอยู่เล่นด้วยกันไหมน้อง
พี่ตลกเหรอ หนูไม่ตลกหนูจะนอน
แค่เล่นเบเบดเอง
เบาๆหน่อยพี่ หนูอยากนอนเนี่ยโอ้โห กี่โมงแล้วพี่ นอนแล้วเนาะ
พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษ โหไอเด็กเอาจริงน้องถ้าสมมติว่าพี่เอานะพี่ต่อยแม่งฟันร่วงไปแล้ว อันนี้พี่ถือว่ามันยังเป็นเด็กพี่อยากให้มันโต พี่ไม่ทำมันก็บุญแล้วเอาจริงพี่ต่อยจริง เชื่อพี่ปะคือคือถ้าแม่งอยู่นะพี่ต่อยแม่งแล้วเอาจริง เออเอา
ยังอีกเหรอพี่ หนูยังได้ยินเสียงอยู่เลยเนี่ยพี่
อะไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร
เอ้ยอย่าให้มีครั้งที่สามนะพี่นะ นี่ครั้งที่สองแล้วนะ
ถ้ามีครั้งที่สาม
มีครั้งที่สามหนูต่อยพี่แน่
โอเคโอเคโอเคพี่ขอโทษพี่ขอโทษเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฮะหลงหงส์เองด้วยนะคะแล้วแล้วก็คำเตือนอย่าเล่นเบเบดตอนตีสามเพราะว่า คุณจะเจอแบบพี่หลง
และหลังจากที่พี่หลงได้เล่นเบเบตอนตีสาม รุ่งขึ้นพี่หลงก็ประสบอุบัติเหตุ โดนรถเฉี่ยว